สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Master Over Sun คนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน MobileLegends Bang Bang ครับ อา Arlott สาย ธนูไฟ <laughs> แบบว่าโคตรโหดเอาล่ะขอพัก ช่วงนี้ไปชมสิ่งน่าสนใจสักครู่นะครับช่วงคือตอนเนี้ย MobileLegends ได้ ถูกนำเสนอชื่อ ใน The Game Award สาขา Best Esport ยอดเยี่ยมนั่นเองก็อยากให้ทุกคนไป โหวต MobileLegends กันเยอะๆเพราะว่าเป็น เกม mobile เกมเดียวใน list ห้าเกมนะ <laughs> แบบเกม mobile เกมเดียวใน list ห้าเกมที่ทั้งหมดอะมีห้าเกมอะสี่เกมก็เป็นเกมคอมอะแล้ว MobileLegends เป็นเกมเดียวที่เป็นเกมโทรศัพท์ เอาล่ะก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับ
All troops deployed.
สาย
If demons
เพลิงวอดเนี่ยก็จะเป็นแบบเออ ก็จะแบบพุ่งเข้าไปแล้ว เพลิงวอดออกมา เราจะพุ่งในอีกทีมเพราะว่า skill สองของอาร์ลอดมันใช้ได้กับตัว stun ทุกตัวนั่นเอง
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
อุ้ยกระตุกนิดนึงนะ ถ้าทุกตัวที่โดน stun อ่ะก็จะติด
This reminds me of the little street that leads us home.
จะติดพุ่ง อันนี้เดี๋ยว ไม่ค่อยอยากจะโชว์ให้ดูอ่ะกลัวแบบเข้าไปแล้วมันแบบ แฉะแสกหน้าเข้ามา <laughs> มีการยืนเฉยๆด้วยเดี๋ยวโดนนะโดน
Nothing escapes my vision.
ยังได้เวลอีกเนาะ เสียวมันพุ่งเข้ามายังไม่ใช่ skill ได้อยู่นะ
You're a petty annoyance.
ปุ๊บปุ๊บเพลิงวอดเห็นว่าโอ้โหถึงกับแฟดหนีกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมันกันกระจายนี่อ่ะดูดู ก็จะเข้าป้อมเลยมันไม่ได้ฝึกเล่นหรอกอย่างเงี้ยโอ้โหรู้ทันด้วย ทำทรง ก่อนทำทรง
The power I have is a blessing.
ป่ามันมีปัญหา
Betrayal.
ใช้ชุดนักศึกษาไปหาใครตอนเล่น
Too well.
มันเอาไงวะนะ ปุ๊บ ปุ๊บเพิ่งวอดนี้โอ้ยยังสวยโอ้ย
Who's next? Pointy ends of my spears warn those against me.
เอาตัวกลาง มันทำให้เราไอ้นี่ด้วย นะ เดินเดินตรงน้ำไหวขึ้น อืม มืดจอมมืด อ๋อมาดิ ปุ๊บ จึ๊กจึ๊กปุ๊บเพิงวอดเอ้าวาด จึ๊ กจึ๊ก
I will not.
ไม่พลาดเว้ยเขาเรียกว่าหลอกโหล สเต็ปเว้ยมันเป็นสเต็ป หลอกไงแบบมือปาดคีบไปให้แบบเออคีบมันติดมาแล้วจะฟึ่งฟังฟึ่งฟังไงโอ้เอาเลสลี่เราแบบท้อแท้แบบ เอาชูเอากระตุก เออมาว่ะใครมา ปุ๊บอุ้ย เอ้า ผ่าน เอ้ย โอ้ยสงสัยพุ่งโดนใครอุ้ยติด ปุ๊บ ปึ้งนี่โอ้โหสเต็ปสเต็ปมีโอ้โหหลบหลบแบบเป็นสเต็ป มาดิมาดิ นี่วาร์ปโชว์เลยเราเล่นไม่ได้โชว์
Betrayal. I...
เราพุ่งไปก่อนนะ
Nothing escapes my vision.
อุ้ยผ่านที่หลบ นี่หลบ มาดีมาดีพุ่งมาดี
Once there was a place called home for me.
อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ น่าจะมีอันติแล้วนะฟังโก้ สมบัติ นี่จุ๊บเอ้ยโอ้โหอันติไม่ทันแต่มันก็แฟด เราเสียเพิงว่าฟรีฟุบอะไรอะไรอะไรมันก็เริ่มเป็นสเต็ปไปควาย อุ้ยชูกู
We all belong to where our hearts go, no?
เอาดีมาดีมาดี ขาบอบอกเลย อืมวิ่งเลือดอาบ โอ้ยเคยมันเปิดอันติหนีนะ มันไม่ได้เปิดอันติสู้ด้วยซ้ำอ่ะ มาแล้วจ้า อุ้ย ไปติด ติดฟังโก้ ได้ ปุ๊บปุ๊บ นี่ อ๋อกุชิออนมาครับกุชิออนมาทำไง โอ้ยแล้วรียิงทิ้งเลือดอาบอะเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดิ
Whatever serves your purpose.
อ๋อขาปลอมแล้ว
They say I'm the duality of human and demon,
โอ้ยโอ้ยติดสตัน
but I say neither. You've reached your limit.
ติดสตันเว้ย แหมโดนล็อกขาพอดีเลยชูขอโทษได้ปะ
Mira,
ตายอ่ะ
it's another star night.
โอ้เพิ่งวอดอุ้ยไม่ตาย เอ้ยไม่ลงทุนจัดแต่เราเสียสกิลสองแล้ว
Feeble.
เฮลคือมันเปิดอันติเพื่อหนีจริงๆนะ
The power I have is a blessing,
เนี่ย โอ้กระตุก
but also a curse.
โอ้
<laughs>
อืม โอ้ย อีกทีเออ สวย อุ้ย ไอ้จะมาโดนอีก โอ้โห ขาบอ บอกเลยเลลี่ตอนนี้แม่งยังเกินอะ
Hypocrisy fools me no more after all I've been through.
เอาฟังโก้เป็นหา นี่เพิงวอด เอา
Perfect timing.
เอา <laughs> พาข้ามโลกเลย
Who's next?
เอา ทูชิออน อุ้ยติดคีพอดี
Duality is but I serve neither.
เคลียร์เว็บครับเราไม่รีบเราเกมจบกันที่ป้อม ชูโปเอ้ยแน่นอน <laughs> ชูเป็นคนพิมพ์ yes yes <laughs> ตีป้อมตีป้อม
The spears will run you through.
อุ้ย อุ้ย เขาลึก
I always hated
เขาลึกไปหน่อย
feeling.
ดักกับชูดีกว่า
Betrayal. I know the taste of it too well. The spears will run you through. The pointy ends of my spears warn those against me. The spears will run you through.
อ๋อเอามาจากไหนเนี่ย <laughs>
Have mercy. Another hindrance down.
เฮ้ยเขานัวกันข้างบนอ่ะเราไม่รีบไม่รีบ โอ้ยเล่นลี่กูแม่งใส่เข้าไปฟวงฟวง เฟียงฟอง
We all belong to where our hearts go,
เฟียง ฟ งฟังเฟียงฟังโอ้ย
no?
โอ้ยดีโอ้ยซูมกลับหลังเลย เอามาจากไหนเนี่ย พาไว้ อยู่ไหน พึ่งปุ๊บปุ๊บปังนี้ฆ่าก่อนฆ่าก่อนจบเกมนี่โอ้โหบอกแล้ว เพลิงวอดแบบมันเจ๋งจริงครับน้อง
Victory!
แรงขึ้นเลย จะจบซีซั่นแล้วแรงอยู่แค่นี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอาร์ลอสอาร์ลอสาย เพลิงวอดผมว่ามันก็ work นะมันก็ เรียกว่า cooldown เร็วกว่าสาบหินสาบหินมัน cooldown ประมาณแปดสิบวิเลยนะอันนี้ cooldown ประมาณสี่สิบวิแถมยิงไกลได้ด้วยก็ถ้าใช้ดีๆมันก็โดนหมดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปอย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.